สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึง ของใช้ยุค 90 เช่นเคยนะครับ แต่วันนี้วันพิเศษนะครับ ผมนำหนึ่งในของยุค 90 ซึ่งเป็นขนมซึ่งผมเคยรีวิวไปในคลิปก่อนหน้านี้มาฝากกันนะครับ นี่คือนี่ หมากฝรั่งแมวดำนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ ข้างในก็จะแบบนี้ นี่ ลักษณะเหมือนบุหรี่นะครับ นี่ก็แกะออกมาข้างในเป็นอย่างไร นี่ โอ้หักนะครับ เสียดายมันหักนะครับ ก็ได้ก่อนเคี้ยวต้องทำแบบนี้ แล้วเคี้ยว ข้าวอร่อยครับ ไปเราไปดูกันเลย วันนี้ก็จะ อันนี้ก็จะเป็น ร้านเกมครับ ซึ่งร้านเกมในยุคก่อนก็จะ เป็นเก้าอี้พลาสติก แล้วก็ จะเป็นเกม บอย เป็นเกมกดนะครับ ก็จะต่อกับเครื่องเล่นเกม แล้วก็ต่อกับจอทีวี ก็ รู้สึกยุคก่อนจะคิดเป็นชั่วโมงละ10 บาท ก็เด็กนักเรียนทุกคน พอเรียนเสร็จแล้ว ไม่มีอะไรทำ แอบไปเล่นเกม บางคนหนีพ่อแม่ไปเล่น บางทีโดนจับได้ โดนตียับนะครับ แล้วไปร้านเกม นี่ ภาพนี้ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยสัมผัสกับการฝึกหัดจักรยานครั้งแรก เพราะว่า จักรยานในยุคก่อนนั่นจะไม่มีจักรยานเฉพาะสำหรับเด็กนะครับ ก็จะมีจักรยานแบบผู้ใหญ่ไปเลยก็จะ สูง ซึ่งมันแทบจะ เท่าตัวเด็กอะ่ะ เวลาฝึกคล่อมครั้งแรกก็จะขึ้น ข้างๆแล้วก็ค่อยๆยกตัวขึ้นแล้วค่อยๆปั่นค่อยๆปั่น กว่าจะทรงตัวได้ ล้มไม่รู้กี่แผลนะครับ หัวเข่าถลอกหมดนะครับ ผมเชื่อว่า <laughs> เด็กผู้ชายไม่ใช่เด็กผู้ชายเด็กสมัยก่อนนะครับ ก็จะต้องเคยขี่จักรยานแบบนี้มาเอ้ยอันนี้เป็นไอเทมสำคัญเลย ปืนแก๊ปนะครับ ปืนแก๊ปนี่เราเวลาเล่นก็จะมีเสียงดังโป้งโป้งโป้งเหมือนปืนจริงมากๆครับ ซึ่งแบบเป็นของเล่นที่ถือว่าแบบเด็กผู้ชายสมัยนั้นแบบ รู้สึกว่ามันเท่อะเหมือนว่าเราแบบได้ยิงปืนกันจริงๆแบบ ยิงกันแน่โป้งโป้งโป้งนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ ผมก็ยังเห็นอยู่นะครับ แต่ว่าก็จะ ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่แล้วครับไปกันต่อเลย รสชาติดีเหรอหมากฝรั่ง ตามแมวดำ บังเอิญว่าผมไปเที่ยวห้างแล้วก็เจอ มี <coughs> โทษทีครับ มีขาย 2 กล่อง 10 บาทนะครับ ผมเห็นแล้วผมก็เลยแบบอยากกินแล้วก็เลยซื้อมา อันนี้ก็จะเป็น ชื่อว่ารส ผมไม่รู้มันชื่อรสอะไร แต่ว่าเป็นของเล่นสมัยผมเด็กๆเลยนะครับ แต่ผมก็เหมือนจะเคยเล่นของรุ่นพี่นะครับ แต่ผมไม่มีโอกาสได้ซื้อเพราะว่า ราคาแพงมากๆครับ พูดถึงเคี้ยวๆไปมันก็เพลินเหมือนกันนะ ผมเคี้ยวไปสองแท่ง เหลือสอง เหลืออีก2 ก็จะใส่ถุงมาแบบนี้ มาต่อ อันนี้ก็จะเป็น นมโรงเรียนนะครับ ผมชอบกินนะครับ คือรสที่ว่าเคยกินก็จะมีรสหวาน รสจืด แล้วก็รสช็อกโกแลตนะครับ ซึ่งรสเปรี้ยว รสสตรอเบอรี่ รสส้มนี่ผมไม่เคยกินนะครับ ผมก็ไม่รู้มันเป็นอย่างไร ใครเคยกินก็ช่วย คอมเมนต์คุยกับผมนิดนึงนะครับ อร่อยนะ ผมชอบอยู่ แต่ส่วนมาก ก็จะฉีกถุงแล้วก็ เทใส่แก้วหรือไม่ก็กระดกดื่ม เพราะว่า หลอดแทงมันแทงไม่ค่อยเข้าครับ ก็จะใช้วิธีนี้ นี่ อันนี้ไอเทมสุดยอด ยุค 90 หรือแม้ยุค 2000 ต้นๆ ก็คือการ์ดยูกิ ก็จะมีการเก็บสะสมค่าพลังค่า เก็บเลเวล วิธีเล่นก็จะเอามาเทียบกันว่าค่าพลังใครมีค่าพลังตัวไหนที่ว่าเหนือกว่ากันคนนั้นก็ชนะไป ซึ่งการ์ดไหนมีค่าพลังเยอะนี่ การ์ดนั้นจะหายากมากๆเลยครับ ซึ่งแบบหลายๆคนก็ น่าจะมีเก็บสะสมไว้บ้าง ผมเองเมื่อก่อนก็มีอยู่เป็นปึ้งนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มันไปไหนหมดแล้วครับ ก็พยายามหาแต่หาไม่เจอครับ ไปกันต่อเลย อันนี้ก็จะเป็นคำทำนายครับ แล้วก็จะพับกระดาษแล้วก็ ขยับ 1 2 3 แล้วก็เปิดดูว่าอย่างไร แล้วก็ว่าไปตามนั้นนะครับ ซึ่งเป็นการทำนายแบบสนุกสนุกนะครับ แต่ตอนเด็กๆผมนี่ แค่เล่นกับเพื่อนเล่นๆ แต่ผมรู้สึกว่าแบบผมแบบเชื่อไปจริงจังว่าเราแบบจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้ ซึ่งแบบ เป็น ของเล่นสุดยอดฮิตของเด็กในยุคนั้นก็ว่าได้ครับ ไปต่อเลย ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มหมดหวานนะครับเพราะอะไรผมกำลัง ไลฟ์สดไปคุยไปแล้วก็ นี่อันนี้กาว TOA ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับ สมัยก่อนทำงานศิลปะ เวลาแปะกระดาษหรือว่าแปะบอร์ดในห้องเรียนนะครับ ก็จะใช้กาวนี้เป็นส่วนใหญ่ พอกาวนี้มันติดมือ มันจะชอบแห้งนะครับ พอแห้งเสร็จแล้วก็จะลอกออกมา ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรครับ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยทำ แน่ยอมรับมาซะดีๆว่าใครเคยทำบ้าง <laughs> ไปกันต่อเลย สำหรับวันนี้ผมต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมมากขอบคุณครับ